ครับจากประกายนครครับผมสุธีบอดสุวรรณวันนี้เราจะมา review สินค้ากลุ่มเครื่องมือช่าง ประเภทคีมย้ำไฮดรอลิกยี่ห้อ OPT รุ่น co400mw เป็นเครื่องมือช่างที่ได้มาตรฐานสูง ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายและมีความปลอดภัยในการใช้งานเรามาดูกันนะครับ ว่าสินค้ารุ่นนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง โดยสินค้ารุ่นนี้จะมีส่วนประกอบด้วยกัน3ส่วนคือ ส่วนที่เป็นปั๊ม ไฮดรอลิกและส่วนที่เป็นหัวคีม และไดนะครับ ภายในกล่องจะเป็นส่วนของตัวปั๊มไฮดรอลิกชนิดมือโยกรุ่น CP 700 ออกแบบมา ระดับแรงดันน้ำมันที่ 700 บาร์ ทับ 10,000 psi ส่วนประกอบก็จะมี นะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ดีไซน์โค้งมนสวยงามพร้อมมีคันโยก และด้ามจับอย่างกระชับมือ มีความปลอดภัยในการใช้งาน ทั้งส่วนด้านหน้าจะมีวาล์วไว้คอยเปิดปิดน้ำมันพร้อมกับสายท่อไฮดรอลิก ซึ่งมีความยาวถึง 1.8 เมตร ส่วนปลายท่อจะมีข้อต่อเกลียวโลหะเพื่อสวมเข้ากับในส่วนของหัวคีม ในส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 นั้นจะบรรจุอยู่ในแพ็กเกจเดียวกัน ภายนอกตัวกล่องผลิตจาก พลาสติก ABS มีความแข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบา โดยเพิ่มลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังโดยรอบ ป้องกันการเกิดรอยขีดข่วนจากการใช้งานภาคสนาม และทนความชื้นหมดปัญหาในเรื่องการเกิดสนิม ด้านบนมีหูหิ้วเพิ่มความสะดวกสบายในการเคลื่อนย้าย เรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในประกอบไปด้วยส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 โดยจะมีล็อกเพื่อแยกตำแหน่งและขนาดของอุปกรณ์แต่ละชิ้น อย่างเป็นระเบียบเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน และจัดเก็บหรือตรวจเช็คอุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่องได้ง่าย ครับต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ส่วนที่ 2 ซึ่งเรียกว่าหัวคีม ตัววัสดุผลิตจากเหล็กคุณภาพสูงผ่านกระบวนการชุบแข็งและเคลือบดำ เพื่อป้องกันสนิม จากชิ้นงานออกแบบให้มีความแข็งแรงทนทาน เหมาะสมกับการใช้งานหนัก ส่วนหัวคีมมีกำลังย้ำอยู่ที่ 20 ตัน สามารถใช้งานหางปลาทองแดงแบบไม่มีตะเข็บ หนา 2 ชั้นได้หลายขนาดตั้งแต่เบอร์ 35 square มิลจนถึง 400 square มิล หัวคีมจะมีส่วนประกอบด้วยกัน2ชิ้นคือ ส่วนก้ามด้านบนของหัวคีมและส่วนก้ามด้านล่างของหัวคีม โดยจะมีสลักแท่งทรงกระบอกเป็นตัวเชื่อม สำหรับการเปิดปิดก้าม ในการใช้งาน มาถึงอุปกรณ์ส่วนที่ 3 ส่วนนี้จะเรียกว่าไดซึ่งมีให้เลือกใช้งานได้หลายขนาด ต่างๆของหางปลา ตั้งแต่สายเบอร์ 35 จนถึง 400 สแควร์มิล มีจำนวนทั้งหมด 10 คู่ ตัววัสดุผลิตจากเหล็กคุณภาพสูง ผ่านกระบวนการชุบแข็ง พิเศษเพื่อให้ได้ไดที่แข็งและ ทนทานต่อแรงดันของไฮดรอลิก จะไม่แตกหรือชำรุด จากการใช้งานหนัก โดยเฉพาะรุ่น co400mw นี้จะเป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งทางประกายได้ออกมาจำหน่ายในท้องตลาดได้ไม่นาน รูปทรงของตัวไดจะออกแบบแบบพิเศษ ซึ่งในรุ่นก่อนหน้านี้จะมีเพียง รุ่นที่เป็นย้ำทรงตัว U และเป็นทรงหกเหลี่ยมเท่านั้น แต่ไดรุ่นนี้ออกแบบมาเป็นพิเศษ ในแต่ละข้างจะเป็นรูปทรงตัว M และตัว W แบบนี้นะครับ ต่อไปจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการประกอบและการติดตั้งกันนะครับ